สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะ พบกับแม่หญิงสุรินทร์ช้าง
เฮ้
วันนี้แม่หญิงนะคะ มีผลไม้นะคะอู้กินหมดแล้วมาให้
โอ้
Nong Metta Mahaheng นะคะ วันนี้แม่หญิงมีแอปเปิลนะคะ แล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องดราม่ากันเยอะนะแม่หญิงล้างเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะแบ่งมาให้เมตตามหาเฮงกินกันคนละครึ่งนะ ขอชิมก่อนนะต้องชิมก่อน ให้น้อง ให้น้องสีสุกกับน้องแลมโบ้ชิมเนาะอ่ะ
อุ๊ย
อ่ะอ่ะชิมซิเป็นไหมแอปเปิลเอา
อ่ะเอาเอา
อ่ะแลมโบ้อ่ะอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยหยิบได้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะแบ่ง
อุ้ยคุณเขาหยิบได้แล้ว
เดี๋ยว
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 แม่จะแบ่งให้มหาเฮงด้วยเดี๋ยวหนูกินคนเดียวหมด
เนาะ
เดี๋ยวถ้าไม่แบ่งมหาเฮงกินนะเรียบร้อยเดี๋ยวมหาเฮงงอนนะบอกให้เอานี้ เอากินไปก่อนนี่
โอ้โห
เอา แอปเปิลก็ไม่เว้น
แผนก คิว ซี
ไปไป
คิวซีนะคะอ่ะ อ่ะกินทุกอย่างเลยนะคะนี่แอปเปิลของช้างก็ยังจะกิน เอา เอาไปกินตรงนู้นอ่ะเป็นยังไงรสชาติผ่านไหม ผ่านไหมเรมโบ้
<laughs> ได้อยู
รส่ชาติผ่านไหม เออไหน อืมหูอร่อยอืม อืมอืมอืม อร่อย เดี๋ยวจะใส่ตะกร้าให้ Nong Metta เลยเนาะ อืม อืมอืมอืม เมตตาเอาไหมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวสีสุกเราไปก่อนนะ
อ้าวงอนเหรอ
อ่ะ
งาม
ให้หมาก็จะแย่งด้วยนะเมื่อกี้
<laughs>
เอาให้อ่ามหาเฮงกับ Nong Metta แบ่งกันคนละครึ่งถังนะเนี่ย วันนี้ฟินๆเลยแอปเปิลนะบอกให้ธรรมดาที่ไหนล่ะช้างบ้านแม่หญิงอ่ะ ดูซิธรรมดาที่ไหนไม่มีคนซื้อให้กินซื้อให้กินเองเลยจ้าทีนี้
อืม แพงด้วยนะ
เออ <laughs> เอาเพื่อนลูกช้างของเราเนาะเราทำได้ทุกอย่างแหละเรารักของเราเนาะเอา
<laughs>
อ่ะกินละคนละตะกร้าหนึ่งเนาะมา เคี้ยวก่อน แอปเปิลลูกนี้ให้กับ Nong Metta นะคะพี่ทุกคนป้าเดี๋ยวเราไปให้ Nong Metta กันเลยจ้า นั่งลงค่ะ นั่งลงนอนลงนอนลง นอนลงอ่ะนอนลงเลยนอนลงนั่งนอนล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 ง
โอ้โห
ไอ้ปากรออย่างเดียว
<laughs>
ลืมหมดแล้ว
ดู
โอ้
ลืมคำว่านอนแล้วจะกินอย่างเดียวเนี่ย
โอ้
โอ้บนสูงแล้ว บนสูง
เอ๊ะ
อ่าอ่า อ่าอ่า เราดูสายตาเลย
โอ้
โอ้ยฟินเหลือเกินอร่อยให้น้องให้น้อง
โอ้
ให้น้องเมตตาเนาะอร่อยอร่อยเนาะ
โอ้ เบิ้ลเลยเหรอจ๊ะ
เบิ้ลค่ะหนึ่งลูกไม่พอค่ะ
โอ้
โอ้โหให้
โอ
Nong Metta พี่พี่ดู
้
ฟินเหลือเกิน
เก่งอ่ะ
ฟินฟิน โอ้โหฟินฟิน ฟินฟินจ้าให้ Nong Metta สูงแล้วบนสูง ไม่ต้องหยิบเอาบนสูงก่อน ไม่ต้องหยิบเอาบนสูงอ่ะบนสูงค่ะโอ้โห
เอากินเร็วๆ พี่เฮงหิวแล้ว
เออพี่เองเขาหิวแล้วพี่เองเขารออยู่เนาะ อ่า
อื
อะไรน้ำลาย <laughs> น้ำลายใส่แต่กล้องแล้วนะจ๊ะโอ้โห
โอ้
นี่อ่ะอ่ะอ่ะบนสูงบนสูง เอ
โอ
ออ่ะแอปเปิ้ลให้น้องเมตตาเนาะ ให้นางเต็งๆของแม่ละคะแอปเปิลให้น้องเมตตาด้วยจ้าพี่ๆมากินด้วยกันกับน้องเมตตานะคะ น้องเมตตาน่ารักนะคะบอกให้สายกินนะคะบอกให้เป็นช้างสายกินนะจ๊ะ มาให้บอกเออผมด้วยผมอยากกินแล้วเร็วๆหน่อย
โอ้
โอ้ฟินฟิน
อืม
โอ้ฟินอร่อยเนาะ
โอ้โห
อร่อยอร่อย หยิบเอาเองอยู่บนหัวอยู่บนหัวอยู่บนหัวหยิบเอาเองหยิบได้หยิบเอาหยิบได้เข้าปากเลยจ้า
โอ้
อยากเบิ้ลสองอ่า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 บนสูงบนสูงอ่า อ่าอาปากลงอ่า อ่า
โอ
เออเอามาเอามาฮ่าฮ่าอ่าเออ
้
อ่าฮ่าฮ่า
เออ
ฮ่า
เออ
ฮ่า
โอ
เออเอาไปอ่าอ่าอาปากอาปากอาปากฮ่าฮ่าอาปากอาปากฮ่า
้ ไม่เข้าโก
อาปากบนสูงฮ่า เออ อาปากอาปากบนสูง
โอ้
โอ้ เสียงดังพรว สงสัยแอบเจ็บแน่ๆเลย อ่ะเดี๋ยวเราเอาไปให้มหาเฮงกันต่อเลยละค่ะเพราะว่าน้องมหาเฮงรออยู่นะจ้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก้
โอ โอ้ใจเย็นๆครับ
ไป
เราสะบัดหัว
ค่อยๆคุยกันเด้อ
นู่น
โอ้ อะไรกันเนี่ย อะไรครับ อะไรครับเนี่ย
อะไรจ้าสีสุกอะไรจ้าโอ้ฟินจ้าฟิน
โอ้โห ขนาดฉันยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
โอ้ฟินฟินฟิน
โอ้โห
โอ้ฟินแล้วเกินแอปเปิ้ลลูกนี้ขโมยช้างกินจ้า
โอ้โห
บาวันนี้กินทุกอย่างเด้อกินขี้ช้างก็กินผล้ไม้ให้ช้างก็กินเออ
โอ โอ้
นอนกินอย่างมีความสุขจะตาย
เนาะ
โอ้แอปเปิ้ลลูกนี้ห้ามยุ่งของฉันเด้อว่างั้น
ห้ามยุ่งนะจ๊ะฉันจะกินคนเดียว โอ้ my god
อ่ะ ตอนนี้นะคะแม่หญิงก็หยิบเอาไปให้น้องมหาเฮงต่อนะเพราะว่าน้องมหาเฮงอ่ะร้องกินแล้วหอมแอปเปิลนะคะหอมแอปเปิล มหาเฮงหอมแอปเปิลแล้วนะ แอปเปิลหวานๆเพื่อลูกชายของแม่
อืม
ลูกของแม่หญิงสุรินทร์ติงจ้า
เอง
เฮ ง
เองแบบอ่อนแรง
เฮง แอปเปิลหวานๆฉ่ำๆให้ลูกชายแม่ ให้ลูกชายแม่ ตะกร้าไปได้ไหมคะ
เต็มตะกร้าแล้ว
ตะกร้า
เน็ตไปด้วย
ผ่านเมตตาไปได้ไหมเนี่ย
อ่า ไปเดี๋ยวเอาไปให้มหาเฮงกันเลยนะคะมหาเฮงรออยู่ไหนรออยู่กับมหาเฮงนะคะป้าแอปเปิลของเรา แอปเปิลให้มหาเฮงจ้า ตอนนี้แม่หญิงถือแอปเปิล เธอได้กินแล้วค่ะเมื่อกี้ค่ะเอาไปให้มหาเฮงนะคะไป
เนาะ
นอนลงครับนอนลงนอนลงครับนอนลงก่อนแล้วหายแล้ว นอนลงครับนอนลง นอนลง นอนลงนอนลง อ่ะ โอ้
โอ้
เอา
อันนี้หกไปหมดเลย
อ่ะเดี๋ยวแม่ป้อนอ่ะ โอ้อ่ะ
เฮ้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 
เออ
อีกแล้วนะจ๊ะอีกแล้วนะจ๊ะมีขโมย
เอามาให้มาหาเฮงนะคะ อ่าเบิ้ลสองไปเลยลูก แม่ป้อนแอปเปิ้ลอุ้ยหอมหอมหนึ่งตะกร้าให้กับน้องมหาเฮงนะคะ ทุกคนจ๋า หอมมากๆเลยนะคะหอมมากๆเลยโอ้ยอร่อย อืม อืมฟินฟินฟิน ฟินฟินเนี่ยฟินฟินเลยค่ะ
โอ
อืม้ ฟินฟินค่ะมะอีมะม่วง
แม็ก
เอาเม็กซิโก
แอปเปิล
แอปเปิลนะคะ for มหาเฮงนะคะ
โอ้
yummy yummy อร่อย หนูตื่นเต้นอ่ะกลัวกลัวกินไม่ทันน้องตื่นเต้นนะคะ อืม เอาฟิน
อันนั้นมีคนขโมยมีคนขโมย
เร็วเร็วเร็ว วันนี้ไม่มีช้างแย่งกินนะมีหมา
โอ้
มีหมาแย่งกิน อ๋อ
นี
อืมฟินฟิน่ค่ะน้องชอบมากๆเลยนะคะอะไรที่เป็นผลไม้นะคะทุกคนจ๋าพวกพี่ๆก็เป็นกำลังใจนู่นไปแล้วหนึ่งลูก
ไหน ว้า
สีสุก
อ้าว
เนียนเนียน
<laughs> ขโมยแล้วว่า
อื
โอ้โห
ม โอ้อะไรเนี่ยหมาก็โปหมาเนาะ
โอ้
เอาลูกอ่ะโอ้หาเฮงเอาเลยโบ พี่ดู โอ้
โอ้
อะไรนี่พร้อมยัง สีสุกสีสุก อะไรนี่สีสุกเอ้ย โอ้โหฟินฟินฟิน อืมเนาะโอ้แอปเปิลหวานๆให้กับน้องมหาเฮงนะคะทุกคนจ๋า พี่พี่ทุกคนก็ดูแล้วก็มีความสุขเช่นเดียวกันกับแม่หญิงแน่นอนนะคะเพราะว่าแม่หญิงก็มีความสุขเช่นเดียวกันเลี้ยงช้างอย่างมีความสุขนะคะเลี้ยงช้างอย่าให้เป็นทุกข์นะคะเลี้ยงช้างในสไตล์ของแม่หญิงนั่นเองเนาะเป็นกำลังใจให้กับแม่หญิงด้วยนะคะทุกคนจ๋าเราต้องเลี้ยงช้างให้โตนะคะแต่ตอนนี้คือต้องเลี้ยงหมาให้โตด้วยนะคะหมาหนูไม่โตสักทีเลย
โหโตแล้ว
โอ้ เอาไป สงสัยอิ่มแล้ว พี่ๆทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแม่หญิงสุรินทร์ถิ่นช้าง
แห้ง
ด้วยนะคะ
อืม
ด้วยนะคะเมื่อกี้ไปกินขี้มาหรือเปล่าเนี่ย ครับหมดแล้วลูกหมดแล้ว